เขาเอามาปลูกไว้ตั้งนานแล้ว
เพิ่งขึ้นดอกนี่
อันนี้ เพิ่งขึ้นเนี่ย
หมี หมี หิวไหมหมี หมีหิวไหมครับ หิวไหม หมีโดนรถชนนานยัง หมีโดนรถชนนานยัง เนี่ยหมีที่ขาข้างขวา ด้านหลังข้างขวาหัก
โอ้ก็กัดขา
ไม่ได้โดนชนเหรอ
ไม่ชนหรอก
อะไรกัด
ถ้ารู้กัด
หมา หมีจะจำได้ว่าใครเคยให้อาหารเขา หมี หมี อ่ะขึ้นมา เดี๋ยวนั่งดีๆนั่งเรียบร้อย ขอที่ขอ ก่อน ขอก่อน ขอ ขอ มีด้วยมี รถเหยียบขาหมีหัก กินอาหารถ้ามีหิวมีก็เอาขามาสะกิดที่ขาเรา นะครับถ้ามีหิวมีก็จะเอาขามาสะกิดที่ขาเรา มีจะขอกินนะครับ มีจะไม่กัดหรือจะขโมยมีจะขอ หิวไหมครับหมี หิวไหม หิวไหม มีหิวไหม เดี๋ยวไปดู มีก็จะขอกิน เขาขอแล้วต้องแบ่งให้เขากินไหม หมีหิวไหมครับ หิวไหม
ได้
อิ่มย่างหมี
อ๋อถ่ายกล้วยไม้ไว้
เนี่ย
ถ่ายกล้วยไม้ไว้
อิ่มย่างหมีกินให้อิ่มนะ
พอแล้วกันพอแล้ว
กินสองถุง
อ๋อถ่ายกล้วยไม้ไว้ด้วย
ไหน
ถ่ายกล้วยไม้ไว้ด้วย
กล้วยไม้โอ้ยสวย เขา